ประวัติพระโสณกุฎิกัณณเถระตอนที่สอง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเดิมตอนที่แล้ว จบลงตรงที่พระมหากัจจายนะฝากพระโสณะให้มากราบทูลพระบรมศาสดา ได้ทรงโปรดพิจารณาถึงความทุกข์ยากลำบากในการปฏิบัติตามข้อบัญญัติห้าประการ เมื่อพระพุทธองค์ทรงสดับรับทราบความลำบากของหมู่ภิกษุสงฆ์ในชนบทแล้ว พระองค์ทรงประทานอนุญาตตามที่ขอมานั้นทุกประการ ข้อหนึ่ง ในชายแดนชนบทมีภิกษุน้อย ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพึงทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยภิกษุน้อยกว่าสิบรูป ได้แต่ต้องไม่ต่ำกว่าห้ารูปรวมทั้งพระอุปัชฌาย์ ซึ่งในพุทธบัญญัติเดิมทรงบัญญัติไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้อุปสมบทด้วยคณะสงฆ์สิบ หรือมีภิกษุเกินกว่าสิบขึ้นไปได้ ข้อสอง ในชายแดนชนบท มีพื้นที่ขรุขระไม่สม่ำเสมอ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพึงทรงอนุญาตให้ใช้รองเท้าเป็นชั้นๆ ในพุทธบัญญัติเดิม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตรองเท้าชั้นเดียว ภิกษุไม่พึงสวมรองเท้าสองชั้น ไม่พึงสวมรองเท้าสามชั้น ไม่พึงสวมรองเท้าหลายชั้น รูปใดสวมต้องอาบัติทุกกฎ ข้อสาม ในชายแดนชนบท พวกมนุษย์ต้องอาบน้ำทุกวัน ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพึงทรงอนุญาตการอาบน้ำเป็นนิจ ในข้อนี้มีพระพุทธานุญาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตการอาบน้ำได้เป็นนิจ ในปัจจันตชนบท ในมัชฌิมประเทศคือในเมืองสิบห้า คือในเมืองสิบห้าวันภิกษุอาบน้ำได้ครั้งหนึ่ง ในพุทธบัญญัติเดิม ภิกษุใดยังหย่อนกึ่ง วงเล็บยังไม่ถึงครึ่งเดือน อาบน้ำเป็นปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่สมัยเดือนกึ่งท้ายฤดูร้อน เดือนต้นแห่งฤดูฝน คราวกระวนกระวายเจ็บไข้ คราวทำการงาน คราวไปทางไกล คราวฝนมากับพายุ ข้อสี่ ในชายแดนชนบทมีเครื่องลาด วงเล็บที่ปูนั่ง ที่ทำด้วยหนังสัตว์ มีหนังแพะ หนังแกะเป็นต้น บริบูรณ์ดี เหมือนมัชฌิมชนบท ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพึงทรงอนุญาตเครื่องลาดทำด้วยหนังสัตว์ มีหนังแพะ หนังแกะเป็นต้น ในข้อนี้มีพระพุทธานุญาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตเครื่องลาดที่ทำด้วยหนังสัตว์ มีหนังแพะหนังแกะเป็นต้น ในพุทธบัญญัติเดิม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงใช้หนังผืนใหญ่ คือหนังสีหะ หนังเสือโคร่ง หนังเสือเหลือง รูปใดใช้ต้องอาบัติทุกกฎ ข้อห้า ในชายแดนชนบทมีภิกษุน้อย มนุษย์ทั้งหลายย่อมถวายจีวรแก่ภิกษุผู้จาริกไปภายนอกสีมาด้วยคำว่า พวกข้าพเจ้าถวายจีวรผืนนี้ แก่ภิกษุชื่อนี้ เมื่อพวกเธอกลับมาแล้ว พวกภิกษุในวัดแจ้งความให้พวกเธอทราบ พวกเธอรังเกียจไม่ยินดีรับ ด้วยเข้าใจว่าผ้าผืนนั้นเป็นนิสสัคคียะ วงเล็บผิดวินัยจำต้องสละ เพราะล่วงเวลาสิบวันแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงตรัสบอกการปฏิบัติในจีวรเช่นนั้น ในข้อนี้มีพระพุทธานุญาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตเพื่อให้ภิกษุยินดีรับจีวรที่ทายกถวาย ลับหลังนั้นได้ ผ้ายังไม่ถึงมือตราบใด จะนับว่าเธอเป็นผู้มีสิทธิ์ในผ้านั้นเต็มที่ยังไม่ได้ตราบนั้น ในพุทธบัญญัติเดิม ภิกษุใดพึงทรงอดิเรกจีวรได้สิบวันเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุให้ล่วงกำหนดนั้นไป เป็นนิสสัคคียปาจิตตีย์ เมื่อทรงมีพุทธานุญาตบัญญัติสิกขาบททั้งห้าขึ้นมาใหม่แล้ว พระผู้มีพระภาคจึงมีพระดำรัสสั่งให้พระอานนทเถระจัดสถานที่ ให้พระโสณะท่านพักค้างแรมในพระคันธกุฎีร่วมกับพระองค์ กาลต่อมาพระผู้มีพระภาคทรงตื่นพระบรรทมแล้วทรงสนทนาท่านพระโสณะว่า ดูก่อนภิกษุ เธอจงกล่าวธรรมตามถนัดแก่เราให้ได้สดับ ท่านพระโสณะกราบทูลสนองพระพุทธบัญชาว่า พระพุทธเจ้าข้า แล้วได้สวดพระสูตรทั้งหลาย อันมีอยู่ในอัฏฐกวรรคจนหมดสิ้นโดยทำนองสรพัญญะ พระสูตรที่มีในอัฏฐกวรรคนี้คือ หนึ่ง กามสูตร สอง คุหัตถกสูตร สาม ทุฏฐกสูตร สี่ สุทัตยกสูตร ห้า ปรมัตถกสูตร หก ชราสูตร เจ็ด ติสเมตยสูตร แปด ปสูรสูตร เก้า มาคันธิยสูตร สิบ ปุราเพทสูตร สิบเอ็ด กหลวิวาทสูตร สิบสอง จุลวิยูหสูตร สิบสาม มหาวิทยูหสูตร สิบสี่ ตุวัตกสูตร สิบห้า อัตถนสูตร สิบหก สารีปุตตสูตร ครั้นจบสรพัญญะของท่านพระโสนะ พระผู้มีพระภาคทรงพระปราโมทย์โปรดประทานสาธุการว่า ดีแล้ว ดีแล้ว ภิกษุ สูตรทั้งหลายที่มีในอัฏฐกวะเธอเรียนมาดีแล้ว ทำไว้ในใจดีแล้ว ทรงจำได้แม่นยำดี เธอเป็นผู้ประกอบด้วยวาจาไพเราะเพราะพริ้ง ไม่มีโทษ สาธยายพระสูตรให้เข้าใจรู้ความได้แจ่มชัด เธอมีพรรษาเท่าไรภิกษุ ท่านพระโสณกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้ามีพรรษาเดียวพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่า เพราะเหตุไรเธอจึงมัวประพฤติชักช้าเช่นนั้นเล่าภิกษุ พระโสณตรัสว่า ข้าพระพุทธเจ้าเห็นโทษในกามทั้งหลายนานแล้ว แต่เพราะฆราวาสคับแคบ มีกิจมาก มีกรณียมาก จึงได้ประพฤติชักช้าอยู่พระพุทธเจ้าค่ะ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบความข้อนี้แล้ว จึงทรงเปล่งพระอุทานนี้ในเวลานั้นว่าดังนี้ อารยชนเห็นโทษในโลก ทราบธรรมที่ปราศจากอุปธิแล้ว ฉะนั้นจึงไม่ยินดีในบาป เพราะคนสะอาดย่อมไม่ยินดีในบาป และได้ทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้มีวาจาไพเราะ ผู้แสดงธรรมด้วยถ้อยคำไพเราะ พระโสณกุฎิกัณณเถระพักอาศัยอยู่ในสำนักของพระผู้มีพระภาค พอสมควรแก่เวลาแล้ว ได้กราบทูลลากลับมายังสำนักของพระมหากัจจายนะเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ในอวันตีชนบท กราบเรียนรายงานผลการเข้าเฝ้าให้ได้รับทราบทุกประการ ขอย้อนหยิบเอาเหตุการณ์ที่พระโสณเถระได้แสดงพระสูตรอัฏฐวะ อัฏฐกวะ ด้วยทำนองสรพัญญะถวายพระบรมศาสดาจบลง องค์พระบรมศาสดาทรงโสมนัสชื่นชม พร้อมกับทรงเปล่งสาธุการขึ้นสามครั้ง ครั้นพระศาสดาทรงประทานสานุการสาธุการแก่พระโสนะ ขณะนั้นพวกเทพ นาค ครุฑ ได้ฟังสาธุการของพระศาสดา แล้วก็เปล่งเสียงสาธุการด้วย เสียงนั้นติดต่อเป็นอันเดียวกันไปจนถึงพรหมโลก ขณะนั้นเทพธิดาผู้สิงสถิตอยู่ในเรือนของมหาอุบาสิกา มารดาของพระเถระในกุรุคระนคร อันไกลจากวัดเชตวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ก็เปล่งสาธุการด้วย มหาอุบาสิกาถามว่า <coughs> นั่นใครให้สาธุการ เราเองน้องหญิงเทพธิดาตอบ ท่านเป็นใคร เราคือเทพธิดาผู้สถิตอยู่ในเรือนนี้ เมื่อก่อน ท่านไม่เคยให้สาธุการเลย วันนี้ทำไมจึงให้สาธุการเล่า เรามิได้ให้สาธุการแก่ท่าน ท่านให้สาธุการแก่ใคร อุบาสิกาถาม เราให้แก่บุตรของท่าน พระโสณกุฎิกัณณะขึ้นเล่า บุตรของเราทำอะไร อุบาสิกาถาม เทพธิดานั้นจึงเล่าเรื่องทั้งปวงให้มารดาพระโสณะฟัง จนนางมีความปิติเกิดขึ้น นางคิดว่าในเมื่อบุตรของเราแสดงธรรมแก่พระศาสดาได้ ก็แสดงธรรมแก่เราได้เหมือนกัน เมื่อใดบุตรของเรามาถึง เราจะขอฟังธรรมในบุตรเรา <coughs> วันรุ่งขึ้น พระโสณะบิณฑบาตไปถึงประตูเรือนของมารดา มารดาจึงขอให้ท่านแสดงธรรมโดยกำหนดวันและเวลานิมนต์ ซึ่งพระโสณะรับนิมนต์ด้วยความยินดี ในวันฟังธรรม อุบาสิกาพาบริวารทั้งสิ้นไปฟังธรรม ให้หญิงคนใช้วงเล็บทาสี เฝ้าเรือนคนเดียว ขณะนั้นโจรกลุ่มหนึ่งรู้ว่ามหาอุบาสิกาผู้มั่งคั่งไปฟังธรรม จึงตั้งใจจะไปปล้นบ้านของนาง โดยตกลงให้หัวหน้าโจรไปคุมตัวมหาอุบาสิกาอยู่ห่างๆในที่ฟังธรรม เพราะหากมหาอุบาสิการู้เรื่องโจรเข้าบ้านแล้วรีบกลับมา ก็จะได้ฆ่ามหาอุบาสิกาเสีย ครั้นเมื่อถึงเวลาลูกน้องโจรก็เข้าบ้าน เปิดประตูห้องเก็บกหาปณะ ส่วนนางทาสีที่เฝ้าบ้านก็รีบไปบอกมหาอุบาสิกาว่าโจรเข้าบ้าน มหาอุบาสิกาตอบว่า นางกาลีอุบาสิกาจึงกล่าวว่า ก็ช่างโจรปะไร ถ้าโจรต้องการกหาปณะก็ให้เอาไปให้หมด เราจะฟังธรรมที่บุตรเรากำลังจะแสดง เจ้าจงกลับไปเฝ้าเรือนต่อเถิด กาลต่อมานางทาสีผู้นั้นจึงรีบกลับไปเฝ้าบ้านต่อ พวกโจรเปิดห้องเก็บเงิน นางทาสีก็เดินทางกลับมาพอดี จึงเห็นโจรกำลังจะเข้าไปในห้องเก็บสมบัติ นางทาสีก็รีบวิ่งมาบอกอุบาสิกา อุบาสิกาจึงร้องตอบมาว่า ช่างโจรมันเถอะ มันต้องการสิ่งใดก็ปล่อยมันไป และเมื่อโจรเปิดห้องทอง นางทาสีก็รีบวิ่งกลับมาบอกอีกเช่นเคย แต่มหาอุบาสิกาดุเอาว่า นางตัวดีมาหาเราบ่อยๆ เจ้าอย่ามาอีก โจรต้องการสิ่งใดก็จงให้มันเอาไปเถิด ถ้าเจ้ามาหาเราอีก เราจะลงโทษเจ้า นายโจรซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลนักได้ยินดังนั้นแล้วก็คิดว่า ถ้าเรานำทรัพย์ของหญิงผู้นี้ไป สายฟ้าคงฟาดกระหม่อมเรา จึงกลับไปสั่งให้ลูกน้องคืนของเก็บไว้ที่เดิม หลังจากนั้นพวกโจรก็พากันไปยืนฟังธรรมด้วย พระโสณะแสดงธรรมทั้งคืนจนเช้า เมื่อมหาอุบาสิกาถามพวกโจรว่า อ้าว ทำไมพวกเจ้าไม่ไปปล้นทรัพย์แล้วหรือ มันเกิดอะไรขึ้น โจรเหล่านั้นจึงเล่าความทั้งปวงให้ทราบ มหาอุบาสิกาได้ยกโทษให้ โจรจึงกล่าวว่า ถ้าท่านยกโทษแก่พวกข้าพเจ้า ก็ขออนุญาตให้พวกข้าพเจ้าได้บวชในสำนักแห่งบุตรของท่านเถิด มหาอุบาสิกาจึงกล่าวว่า พ่อคุณ พวกโจรเหล่านี้เลื่อมใสในคุณของโยมและธรรมกถาของพ่อคุณ ขอบรรพชา เอ่อ ขอบรรพชา ขอพ่อคุณจงให้บรรพชาแก่พวกเขาเถิด เมื่อได้ยินเช่นนั้น พระโสณะก็ให้โจรเหล่านั้นบวช แล้วให้กรรมฐานต่างๆ เป็นพวกๆไปตามอุปนิสัย หลังจากภิกษุเหล่านั้นเรียนกรรมฐานแล้ว ก็ไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ใต้ร่มไม้ณภูเขาลูกหนึ่ง ส่วนพระศาสดาซึ่งประทับนั่งอยู่ในวัดเชตวันซึ่งไกลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ทรงเปล่งพระรัศมีไปประหนึ่งประทับนั่งอยู่ตรงหน้าภิกษุเหล่านั้น ตรัสพระคาถาว่า ภิกษุใดอยู่ด้วยเมตตา เลื่อมใสยิ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้า ภิกษุนั้นย่อมบรรลุสันตบทอันเข้าไปสงบ ระงับสังขารเป็นสุข จบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เพราะดึกแล้วจะพักบ้าง พุทธอิสระ
เหตุที่เทวดาพรหมมารทั้งหลายเปล่งสาธุกันเป็นทอดๆแต่เพราะเป็นความมหัศจรรย์ด้วยเหตุว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยแสดงสาธุการแก่คนผู้ใด
อืม
งั้นพระโสณกุฎีกันนะเนี่ยเป็นพระภิกษุรูปแรกที่พระองค์ทรงเปล่งสาธุการ
อืม
พวกเทวดาพรหมมารทั้งหลายเลยเป็นที่หัศจรรย์ใจพากันเปล่งสาธุการตามไปด้วย ในเวลาเดียวกัน มนุษย์ทั้งหลายก็แปลกใจว่าเสียงสาธุการทำไมดังแว่วไปทั่ว ทั้งจักรวาล เลยไถ่ถามกันเป็นเหตุ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น รู้แต่เพียงว่าพระพุทธเจ้า ทรงเปล่งสาธุการเท่านั้น เทวดาบางพวกที่ทำการอภิบาลบำรุงรักษาใกล้ชิดพระศาสดา รู้ก็แจ้งข่าวเหล่านั้น ให้กับเหล่าเทวดาทั้งหลายยักษ์มารพรหมทั้งหลายได้รับทราบว่าเป็นเหตุจากการที่ พระโสณกุฎีกัณณะได้แสดงธรรมโดยทำนองสรพัญญะ ในพระสูตร ซึ่งมีหลายเรื่องราวรวมกัน ทั้งที่ตัวเองเพิ่งบวชได้พรรษาเดียว ก็เป็นที่หัศจรรย์ แล้วก็เป็นพระองค์เดียวที่ได้นอนในกุฏิ เดียวกันกับพระพุทธเจ้า
อืม
เพราะว่า
รูปเดียวเลยครับครับครับ
พระรูปเดียวด้วยเหตุผลว่า ท่านโสณกุฎีกัณณะเนี่ยเป็นพระต่างจังหวัดเดินทางมาแต่ไกลอุกลชนบท ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งของตัวเองไงพอมากราบพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าเดินทางมามืดแล้ว ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนก็เลยให้พระอานนท์จัดสถานที่ในกุฏิของพระองค์ แบ่งให้ ให้ พระเถระนอน พระเถระก็นอนด้วยความประหม่าเกรงใจล่ะโอ้โหวันนี้เรามีวาสนาได้นอนร่วมกุฏิพระพุทธเจ้าพระศาสดา ก็หลับหลับตื่นตื่น พระศาสดาทรงเห็นดังนั้นยามสุดท้ายของราตรีก็ทรงขอให้ ไหนๆเมื่อนอนไม่หลับแล้วก็งั้นแสดงธรรมให้เราฟังแล้วกัน
อืม
เป็นที่มาของคำเปล่งสาธุการ ส่วนข้อขอร้องหรือว่าขอให้แก้พุทธบัญญัติ ที่ว่าด้วยเรื่องการ รับจีวรใส่รองเท้าอาบน้ำไอ้เรื่องอาบน้ำนี่มันมีมาที่มาที่ไปว่าหลายคนอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมพุทธเจ้ากำหนดว่าพระทำไมต้องอาบสิบห้าวันถึงได้อาบน้ำ เรื่องนี้มันมีเล่ามันมีเรื่องมาเป็นต้นเหตุก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จลงท่าน้ำ สงสนาน แต่ด้วยความเคารพในพระพระศาสดาเคารพในพระสงฆ์เคารพในพระธรรมเห็นหมู่พระจำนวนมาก กำลังอาบน้ำคือ พระเนี่ยสามารถอาบน้ำในท่าเดียวกันกับของพระราชาได้ พอเห็นว่าพระภิกษุกำลังสรงน้ำอยู่ก็เลยไม่กล้าไปรบกวนก็รอจนกระทั่งพระภิกษุสรงน้ำจบเสร็จแต่พระมีจำนวนมากเป็นเรือนหมื่นเรือนแสน กว่าจะสงเสร็จ พระราชาก็เข้าเมืองไม่ได้เพราะเย็นแล้วปิดประตู เช้าขึ้นมาพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตเอ้า มหาบพิตรออกไปไหนแต่เช้า ไม่ได้ออกไปพระเจ้าค่ะมีแต่จะเข้าไปพระเจ้าค่ะ เอ้าเข้าไปไหนก็เข้าไปในวัง เอ้าแล้ว พอมาอยู่ข้างนอกได้ไงก็ หม่อมฉันต้องการจะมาสงสนานเห็นพระภิกษุกำลังสงน้ำอยู่ เลยไม่กล้าไปรบกวนรอจนพระภิกษุสงเสร็จก็กดมนเทียนบานพอตกเย็นก็ต้องปิดประตูวัง หม่อมฉันก็เลยเข้าวังไม่ได้พระเจ้าค่ะ อ้าว พระพุทธเจ้าก็เลยกลับไปเฉ่งพระ เฉ่งวิธีเฉ่งก็คือกำหนด เป็นพระพุทธบัญญัติเลยห้ามพระภิกษุ อาบน้ำ ถ้ายังไม่ครบสิบห้าวัน นี้ก็จะทำให้พระราชารู้ว่าเออวันนี้พระมาอาบน้ำไว้กูไม่ออก เออ ที่เหลือนอกนั้นออกได้อะไรเงี้ย อะไรที่มาแต่ทีนี้ในปุกลชนบทนั้นมันคือประเทศ เหมือนกับประมาณว่าชายแดนที่มีความร้อนแห้งแล้งใกล้ทะเลทราย ด้วย ไม่อาบน้ำอยู่ไม่ได้เพราะมันร้อนมาก พระมหากัจจายนะก็เลยขอ ให้พระโสนะมาทูลถวายพระพุทธเจ้าว่าจะทำให้พระอยู่ยากในสถานที่ห่างไกล อีกทั้งประชาชนพลเมืองเขานิยมอาบน้ำกันทุกวันเพื่อรักษาความสะอาดถ้าพระมาสกปรกสิบห้าวันอาบที มันก็จะเข้าใกล้ประชาชนไม่ได้บิณฑบาตก็คนเขาก็จะรังเกียจ พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุโลม ส่วนเรื่องบวช พระ วินัยกำหนดว่าต้องไม่ต่ำกว่าสิบรูปขึ้นไป ให้มาร่วมบวช แต่ในชนบทมันหาไม่ได้อะพระสิบรูป แม้พระโสนะจะบวชแต่ละครั้งยังต้องรอถึงสามปีเลย กว่าจะรวบรวมพระครบสิบรูป ก็เลยให้มาขอทูลขอพุทธเจ้า ว่าไม่สิบรูปได้ไหมน้อยกว่านั้นได้หรือเปล่าพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าได้แต่ต้องไม่ต่ำกว่าห้ารูปเพราะว่าเป็นพระอันดับ เอ่อเป็นพระอันดับรูปเอ่อสี่รูปคือหมู่สงฆ์แต่เป็นคู่สวดหรือเป็นพระอุปัชฌาย์ให้บวชอีกหนึ่งรูปเนี่ยก็เป็นห้ารูป คือผู้นำเข้าหมู่อีกหนึ่งรูป หมู่ก็คือหมู่สงฆ์เพราะงั้นหมู่สงฆ์ต้องครบสี่ จึงจะเรียกว่าหมู่สงฆ์ได้ ส่วนเรื่องจีวร พระที่มารับจีวรคืออยู่ไกลแล้วก็ญาติโยมอยากจะถวายเห็นพระองค์นั้นท่านใส่จีวรขาด แต่มาแล้วไม่เจอตัวก็พระคุณเจ้าขาฝากจีวรไว้ให้พระกอด้วยนะเจ้าขา พระกอก็ตั้งข้อรังไอ้พระองค์นั้นก็ตั้งข้อรังเกียจบอกไม่ได้หรอกโยมอาตมาเก็บไว้เดี๋ยวจะเป็นอาบัติพระก็ผ้าก็เป็นนิสกีพระพุทธเจ้าห้ามรับผ้าเกินกว่า ที่จำเป็นจะต้องใช้ ดิฉันไม่ได้ถวายท่านแต่ถวาย ถวายองค์นั้นพระกอ ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันละโยมพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้อย่างนี้ว่าห้ามพระภิกษุรับจีวรเกินจากสิ่งที่ตัวเองต้องใช้ เออ ก็เลยเป็นที่มาว่าต้องให้พระโสนะมาทูล เล่าเรื่องปัญหาว่าการฝากจีวรซึ่งไม่ใช่เป็นของตัวเองรับฝากได้ โดยไม่ไม่เป็นนิสกียะปาจิตตีคือไม่ต้องสละผ้าแล้วตัวเองก็ไม่ต้องเป็นอาบัติ
อืม
นะประมาณนี้ เรียกว่าวัตถุห้าอย่างที่พระมหากัจจายนะขอพุทธานุญาตเปลี่ยนแปลง